อ่ะลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะนี่เอาลังเนี่ยไปขายนะแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อข้าวเที่ยงกินหนูเพิ่งทำงานใหม่ๆเนี่ยก็ต้องประหยัดนะลูกนะ
ขอบคุณนะคะแม่ แม่ซื้อกำไลมาใหม่เหรอคะ
นี่แม่ซื้อมาแค่20 บาทเองเขาส่งฟรีด้วย
งั้นหนูไปทำงานก่อนนะคะ
จ้าขับรถระวังระวังนะลูกนะ
ค่ะเจอกันค่ะ
บ๊ายบายลูก
ท่านประธานครับ คุณหนูเขาก็โตแล้วอ่ะ
เมื่อไหร่เราจะบอกความจริงเขาสักทีล่ะครับ
รอก่อน ฉันอุตส่าห์แกล้งจนมาตั้ง20 ปีจู่ๆไปบอกว่าเป็นลูกมหาเศรษฐีเนี่ยเขาคงรับไม่ได้หรอก
ครับ
โอ้แอร์สร้อยก็สวยมากเลยอ่ะ
ฉันกดมาในแอปได้แค่9 บาทเองนะแกแกอยากได้กันไหมเดี๋ยวฉันส่งลิงก์ให้
เอางั้นส่งให้ฉันด้วยนะ
มาส่งให้เลย
ได้
อุ๊ยน่าสงสารจังเลยอ่ะใส่ของถูกๆแบบนั้นเนี่ยไม่กลัวคอขึ้นสนิมกันเหรอจ๊ะ ไม่เหมือนกับฉันนะคือว่าผิวฉันแพ้ง่ายง่ายอ่ะถ้าเอาของที่ราคาต่ำกว่า4 หลักมาอยู่บนคอฉันเนี่ยไม่ได้เลยนะ เอยอันนี้ไม่ได้อวดนะ
เหรอ ไหน
โอ๊ยโอ๊ย ทำอะไรของแกเนี่ย
ฉันก็อยากจะลองจับคอแกดูไงว่าถ้ามือฉันไปโดนคอแกเนี่ยมันจะหักปะ
กลับมาเลย สว่าไป พวกแกก็น่าสงสารเหมือนกันนะเพราะว่าต่อให้ทำงานเป็นชาติเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญญาได้เห็นของแพงๆสวยๆแบบนี้ จริงปะ
รู้ปะกำไลแบบนี้แม่ฉันก็มีเหมือนกันเป๊ะเลย
อย่ามาจับ เนี่ยแม่แกเนี่ยใส่ของปลอมนี่จะกล้าอวดอีกเนาะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ต่อให้แกกับแม่แกเนี่ยทำงานทั้งชีวิตอ่ะก็ไม่มีปัญญาซื้อของราคาแพงแบบนี้มาใส่หรอก
แกนี่ก็พูดตลกเหมือนกันเนาะเอาจริงๆถ้าแกรวยขนาดนั้นเนี่ยแกจะมาทำงานที่นี่ไหมถูกปะ ใช่ไหม
<coughs> เวลาทำงานเนี่ย มัวคุยอะไรกันอยู่จ๊ะ
ใช่ ที่รักคะ ไอ้พวกเนี้ยมารังแกเขาค่ะ
แกคือแอร์ใช่ปะ
ค่ะ
นี่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะก่อนที่แกจะทำอะไรเนี่ยช่วยแหกตาดูหน่อย ไม่ใช่ทุกคนที่แกจะรังแกได้นะจ๊ะ
หัวหน้าคะ ขนจมูกหัวหน้าค่ะมันยาวแลบมาถึงปากแล้วค่ะ
เนาะ
มันเป็นเทรนด์จ้ะ
เอ้า แกมองหน้าอะไรฉันเนี่ยฮะ
เอ้า ก็ที่ฉันมองหน้าหัวหน้าเนี่ยเพราะว่าในใจของฉันมีหัวหน้าอยู่ไงคะ
เจ็บ อีนางหน้าไม่อาย
ได้ พอดีเลยฉันมีโปรเจกต์มาให้ทำ ในเมื่อแกสนใจฉันขนาดนั้นแล้วก็ เอาไปทำไป
ได้สิคะ
ทำไม ที่รักค่ะทำไมที่รักถึงเอาโปรเจกต์ให้นางแอร์มาทำอะคะดูมาสิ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 
รอมันทำโปรเจกต์นี้เสร็จก่อนนะ ที่รักรอรับความดีความชอบได้เลย <laughs> ทำไมคันจมูกจังวะ สงสัยภูมิแพ้ <laughs>
แอร์กินผลไม้ก่อนสิ
เดี๋ยวแม่เข้านอนก่อนเลยนะคะไม่ต้องรอหนูแล้วค่ะ
ฉันเห็นเขาตั้งใจทำงานขนาดเนี้ยฉันก็หายห่วงแล้ว คงถึงเวลาที่จะต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้เขารู้สักที
โหแอร์ดูขอบตาเธอดิ แล้วแผนงานเสร็จหรือยัง
นี่ไงเสร็จแล้ว
เก่งมาก
Hi ทุกคนเห็นอะไรมะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นไหม เฮ้ยมีความสุขจังเลยอะนี่วันนี้เนี่ยฉันจะต้อง present งานออกมาได้ perfect แค่นี้ เตรียมตัวดีกว่า
เอ้ารออะไรกันอยู่อ่ะเริ่มประชุมดิ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แผนงานประชุมในวันนี้เนี่ยเบลเป็นคนรับผิดชอบโปรเจกต์นี้เองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเริ่มแผนงานเลยนะคะแผนงาน
เดี๋ยวก่อนนะ โปรเจกต์นี้มันเป็นของฉันนะ ทำไมมาแย่งกันได้ในด้านแบบเนี้ย
จริงด้วยเป็นของเบลได้ไงอ่ะ
ก็โปรเจกต์เนี้ย ฉันเป็นคนให้เบลทำเอง พนักงานกระจอกกระจอกแบบแกเนี่ยจะไปไหนก็ไปไป
หัวหน้าคะ หัวหน้ายังไม่ทันแก่เลยนะคะ นี่เป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วเหรอ ฉันว่าเนี่ยหัวหน้าเนี่ยว่างๆเนี่ยไปหาหมอเช็คสมองหน่อยไหมคะ
ปากดีซะด้วยนี่ฉันเป็นหัวหน้าแกนะฉันบอกว่าใครทำก็คือคนนั้นดิอ๋อแล้วถ้าเกิดแกไม่พอใจเนี่ย ก็รีบไสหัวออกไปจากที่นี่ดิ
นี่
ใครกล้ารังแกลูกสาวของฉัน
อ๋อ สมละ สมกันมากเลยดูก็รู้ว่าเป็นแม่ลูกกันเพราะอะไรรู้ไหมกลิ่นสาบคนโซนนี่มันแบบแรงมากเลยแรงมาก
แกหุบปากไปเลยนะ ท่านประธานครับ เรื่องนี้ผมเป็นคนผิดเองครับผมขอโทษจริงๆครับเอางี้เดี๋ยวผมลงโทษตัวเองดีกว่า <laughs> ลงโทษตัวเองละ
ท่านประธาน
เป็นพนักงานเหมือนกัน กล้ารังแกแล้วก็ข่มเหงคนอื่น และคนที่รังแกก็คือลูกสาวของฉันกล้าดียังไง วันนี้วันที่ 12 เดือน 12 คศ 2024 ขณะนี้เวลา 12:12 น.
อ๋อ ถูก
จำวันนี้ไว้ให้ดีเลยนะ วันนี้เป็นวันที่พวกแกสองคนโดนไล่ออก
ฮะ
โดนไล่ออก
อะไรเอ้ยอะไรอ่ะ ไม่เอาไม่ไปท่านประธานผมขอโทษให้อภัยผมนะครับ
แม่คะ นี่มันอะไรกันนะคะหนูงงไปหมดแล้วอะทำไมเขาบอกว่าแม่เป็นท่านประธานนะคะหรือว่า คนนี้นี่แม่จ้างมาใช่ไหมคะ
แม่มีเรื่องจะบอกลูก ลูกเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีนะ
หนูเนี่ยนะคะเป็นลูกเศรษฐี โหแม่ หนูว่าแม่เนี่ยควรหาวิธีเนี่ยเอาเงินมาจ่ายค่านักแสดงที่แม่จ้างมาดีกว่าไหมคะ
โอ๊ยนี่อะไรนักหนาเนี่ยเหรอหัวจะปวดทำไมลูกซื่อบื้ออย่างนี้โอ๊ย
จริงหรือเปล่าที่ผู้ชายทุกคนจะแอบไปกินข้างนอกในช่วงเวลาที่ภรรยาตัวเองท้อง
มาคนเดียวเหรอคะ
นัตตี้ผมมาแล้ว
อันนี้ใช่ลูกคนที่สองใช่ไหมคะ
การเป็นพ่อของลูกที่ภรรยาตั้งท้องคนที่สองแล้ว คำตอบผมคือ
ใช่ครับหมอ
เวลาตั้งครรภ์9 เดือน มันนานมาก ตั้งครรภ์ครั้งที่สอง ผมมีประสบการณ์แอบกินเล็กกินน้อย ในระหว่างที่เธอท้องมาโดยตลอด นัตตี้ ผู้จัดการพี่เรียกไปแก้งานที่ออฟฟิศอะด่วนเลย
เอ้าแล้วพี่ไม่กินข้าวให้เสร็จก่อนเล่า
แล้วมื้อเย็นไม่ต้องรอพี่นะกินก่อนได้เลย
พี่ฟีฟ่า ทำไมในรถมีกลิ่นน้ำหอมด้วยอะปกติเนี่ยเราไม่ฉีดน้ำหอมกันในรถไม่ใช่หรอ
กลิ่นน้ำหอมเหรอ
ก็ใช่ไง นี่คืออะไรอะ ของใคร
อ๋อ ของไอ้เบสมันอะ คือเมื่อวานพี่พาไอ้เบสไปหาสาวอะมันกลัวว่ากลิ่นตัวมันเหม็นมั้งมันก็เลยเอามาฉีดอะ
ใช่เหรอ
เออนี่ ไอ้เบสมันอิจฉาเรานะที่พี่มีลูกแล้วก็มีเมียแล้วอะ มันก็เลยนัดเดทผู้หญิงไปทั่วเลยอะ จริงๆ
จะโทษฉันอย่างเดียวก็ไม่ได้จริงๆไม่มีใครควบคุมความอยากของตัวเองได้ เพราะเขาว่ากันว่ามันเป็นแค่สีสันของชีวิต ถึงเขาจะตั้งท้องถึง2 ครั้ง ฉันก็ไม่เคยหยุดที่จะหนีไปแอบกิน ถึงแม้จะโดนจับได้ แต่เธอก็ใจกว้างและให้อภัยฉันทุกครั้ง
ครั้งก่อนมีสัญญากับฉันว่าไง
นัตตี้ พี่ผิดไปแล้วอ่ะ พี่ขอโทษนะ
พี่ทำแบบเนี้ยพี่ไม่คิดถึงหนูพี่ก็คิดถึงลูกในท้องบ้างดิ
นัตตี้พอได้แล้ว พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้วจริงๆอ่ะ พี่สัญญานะว่าครั้งหน้าเนี่ย พี่จะไม่ทำอีกแล้ว โอเคไหม แต่พอเห็นน้ำตาของเขา ฉันเอง ก็รู้สึกผิดเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร ถ้าผ่านไปสักช่วงหนึ่ง
พี่ฟีฟ่านี่ พี่ซื้อเครื่องดูดควันใหม่เหรอคะ
อ๋อ ใช่จ้ะคือเวลาหนูทำกับข้าวอ่ะหนูบอกพี่ว่าควันมันเยอะไม่ใช่เหรอ รู้ไหมเวลาควันเยอะๆเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพนะต่อไปเนี่ยเวลาหนูทำกับข้าวเนี่ย จะได้สบายใจไง ต่อไปพี่จะ ทำเรื่องชดเชยที่ถูกที่ถูกเวลา จะทำให้เขาลืมแผลเก่าได้ แต่ว่า พอเวลาผ่านไปไม่กี่วัน ฉันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้อีกแล้ว
พี่ฟีฟ่า จะไปไหนเนี่ย
พอดีผมคอแห้งครับ จะไปกินน้ำ นัตตี้นอนไปนะ นอนเถอะนัตตี้
พี่วีซ่า
นัตตี้ พี่ว่า นัตตี้ฝันหรือเปล่า
เพราะคุณต้องรู้ว่าบาร์บีคิวมาม่าปิ้งย่างและไก่ทอดคุณไม่สามารถต้านทานมาได้ วันสองวันไม่ได้กินไม่มีปัญหาหรอก10 เดือนไม่ได้กินเนี่ยใครจะไปทนไหวถ้าคุณไม่กินเนี่ยเขาก็ต้องมาแย่งคุณกินอยู่ดี หรือไม่เขาก็จะงอนคุณแล้วไม่ให้คุณกินเพราะเขากินไม่ได้ในช่วงตั้งครรภ์
โอเค เดี๋ยวพี่รีบเก็บละ
นี่แอบมากินเล็กกินน้อยแล้วใช่ไหม บอกว่ายังไง
เฮ้ยนัตตี้เฮ้ยอย่าโอ๊ยเจ็บนัตตี้
เล็กกินน้อยเก่ง
มันหนีว่า
ไม่แอบกินไม่ได้จริงๆ